เช้าวัน พฤหัส เมื่อวานนี้อากาศร้อนมากแต่วันนี้ ไม่ร้อนเท่าเมื่อวาน บรรยากาศหน้าพระราชวังจันทน์ โอ้มีคนมาออกกำลังกาย มีคนโดดเด่น อันนี้เป็นสะพานพระราชวังจันทน์ อันนี้ก็ กาแฟรถผมครับ วันนี้เรามีเมล็ดคอสตาริกาแล้วก็มีเมล็ดของเอธิโอเปียด้วยนะ ใต้ร่มไม้ ลมพัดเย็นนะฮะ โอ้ แบบนี้เลย ก็แปดโมง แปดโมงกว่าๆ ก็ไปโรงเรียนกันนะเด็กๆโรงเรียนเปิดที่เราก่อน แล้วก็ก็ไปทำงานกัน ผมคิดว่างานเกษตรรุ่งเรืองที่ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย น่าจะอีกอีกสักวันสองวัน ใกล้จะหมดแล้วครับใครที่ อยากจะมาเที่ยว ในงานก็รีบมาเพราะว่า เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะหมดงานแล้ว แต่พิษณุโลกเนี่ย เป็นเมืองที่เขาเรียกว่า เมืองแห่งอีเวนต์ ก็จะมี อีเวนต์เกิดขึ้นหลายเรื่องหลายราว เมื่อผมได้ยินข่าวมาว่า อ่า เชฟต๋อยอะฮะ เขาก็ยกทัพมาที่เซ็นทรัลนะ ก็อาหารอร่อยๆดีๆเนี่ยฮะ เขาก็จะมาเปิดที่เซ็นทรัล เป็น โอ้ยกทัพมาเลย ยกทัวร์มาเลยนะ แต่ยังไม่ได้ไป ว่างๆจะหาโอกาสไป ผมเห็นด้วยนะครับกับนโยบายของรัฐบาลที่จะให้มีการเรียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์อะไรนะ ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ตำนาน ประวัติศาสตร์ชาติ ประวัติศาสตร์โลกเนี่ย มันทำให้ผู้คนเนี่ยเข้าใจในถิ่นฐาน เข้าใจในอดีตความเป็นมาแล้วก็พัฒนาการจากอดีตถึงปัจจุบัน แล้วมันทำให้เกิดการผูกพัน ความรู้สึกผูกพันกับประวัติศาสตร์ของตัวเองอย่างมาก ในช่วงหลังๆเนี่ย ผมเข้าใจว่าที่เราขาดหายจากการสอนประวัติศาสตร์ไป ไอ้ความผูกพันเช่นนี้กับเด็กๆที่ไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์ มันทำให้เกิดช่องว่าง แล้วเป็นรอยผุของประเทศเลย ที่มันไม่สมาน มันไม่สร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับคนในชาติ อีกวิชาหนึ่งที่ผมเห็นว่าควรจะมีสอนก็คือศีลธรรม พอพูดถึงศีลธรรมแล้วเนี่ยอาจจะเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายว่ามีแต่การพูดถึงเรื่องศีลธรรมกัน แต่ในเหตุการณ์ที่ปรากฏในสังคมก็คือผู้คนขาดศีลธรรม เราไม่ถามหาตรงนั้นแต่เราอยากจะบอกว่าศีลธรรมเนี่ยก็เป็นบ่อเกิดของจริยธรรมของกติกากฎเกณฑ์ของบ้านเมือง ซึ่งไม่ได้ตราเป็นกฎหมาย แต่มันก่อให้เกิดกฎเกณฑ์ทางสังคม ประเภทหนึ่ง อย่างไม่เป็นทางการ และถ้าหากว่าเราไม่มีคนในชาติไม่มีศีลธรรมจริยธรรมรวมไปถึงวินัยด้วยก็เป็นศีลธรรมประเภทหนึ่ง บ้านเมืองก็ เราต้องเจอกับความว้าวุ่นเจอกับ การประพฤตินอกกฎเกณฑ์เอาผมเอาง่ายๆนะ ง่ายๆถ้ามนุษย์เราเนี่ยขาดศีลธรรมขาดสำนึกในจริยธรรม ในที่ห้ามจอด สังคมที่ รักษาศีลธรรมจริยธรรมไว้เนี่ย เมื่อมีกฎเกณฑ์บางอย่างซึ่งเป็นกฎเกณฑ์ทางสังคมเนี่ยบอกไว้ว่า ห้าม จอด เขาก็ต้องไม่ทำ เช้านี้อากาศสดใสนะ พรรคพวกยังไม่มาแต่ว่า ผมก็เจอเจ้าเอี้ยงสองตัว เจ้านกเอี้ยงเนี่ย สองตัวมันเป็น สัตว์ปีกที่ เป็นเจ้าถิ่นอยู่ที่นี่หน้าพระราชวังจันทร์ แล้วก็มีรูปปั้นของไก่เหลืองหางขาว กับ นะตรงสะพาน แล้วก็ เจ้าเอี้ยงยังอยู่ข้างบน มีใครกัน อ๋อ วันนี้เรามีเพื่อนเพิ่มก็คือว่าเจ้านกเขาสองตัว ส่วนเจ้ากระรอกเนี่ยมันขี้อายไม่ค่อยมา ถ้าเราไปแล้วเนี่ยมันก็มาแต่ว่ามันเป็นคนที่ชอบรักอิสระมันก็กระโดดปีนป่ายไปตามต้นไม้อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะ เอาละครับเดี๋ยว ต้องเตรียมร้านก่อน ลูกค้ามาก็ไม่ไม่ ไม่พร้อมเราต้องเตรียมก่อน เตรียมให้ อ้าวสวัสดีครับ
อ๋อครับเอาอเมริกาโน่เย็นครับ
เมกาโน่เย็นนะครับ
ครับ
พวกอ่อนนะฮะ
ครับ
มาแต่เช้าเลยครับวันนี้โอ้ยเข้าเวรยังเข้าเข้างานหรือยัง
ไม่ครับ ผมเขามีพระราชพิธีครับ
อ๋อ
พอทหารจัดวันนี้แม่ทัพ
นะ
เพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เอ้ย
ทางทางเราพร้อมส่งคนไปหรือยังที่ทางชายแดน
อ๋อ ไปหมดแล้วครับ
ไปหมดแล้วเหรอ แล้วมันจะมารอบสองไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เนาะ
เขาเขาเหมือนตึงกำลังเฉยๆอะครับ
เดายาก เออ
คือมันมันมันเป็นทุกที่อะครับตอนที่แม่สอด
อ่ะ
จากแม่สอดคือมันเราก็ตึงกำลังสองชั้นสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า
มันมันเป็น step ของแผนอยู่แล้วครับ
ทางทหาร มันเป็นธรรมชาติของมันเป็น
ครับ ธรรมชาติคือถ้ามันเกิดเหตุการณ์มันต้องมีชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม
อ่า
นั่นแหละ
อันนี้เป็นหลักเลยยุทธวิธี
มัน ครับ จะให้ทางนู้นปะทะอย่างเดียวก็ไม่ใช่ครับเพราะมันมันเป็นเรื่องระหว่างประเทศมันไม่ใช่เป็นเรื่อง เหมือนอย่างใต้อะครับ
อ่าฮะ ทางชายแดนใต้
พอตอนผมไปใต้คือ คือโจร โจรโจรสิบทหารร้อยอะไรประมาณเนี้ย
ร้อย
แต่มันไม่ได้มีที่นู่นมันไม่ได้มีอาวุธหนักเลยครับ
อ๋อใช่โป๊ะแปะโป๊ะแปะไป
ครับ เต็มที่มันก็แค่อาก้าอะไรเงี้ยระเบิด
อ่าอ่าอ่า
ดีฮะจะได้เปลี่ยนอาวุธใหม่สักที
<laughs> จะได้อาวุธเพิ่มไหม <laughs> แต่เขาบอกว่าทหารไทยเก่งมาก
เจ็บเยอะครับพี่ว่าโดนเป็นส่วนใหญ่เป็น เป็นระเบิดครับ
เป็นระเบิด
เป็นลูกปืนใหญ่มันตกแล้วก็สะเก็ดอย่างเงี้ยครับ
โอเค
เท่าไหร่ครับ
อันนี้ห้าสิบครับ เป็นขั้วอ่อนนะที่ผมให้ครับพอดีติด
ครับ
อยู่
เพราะผมก็กินแต่อ่อนกับ
อ่อนใช่
กลางแค่นั้นนะครับ
อันนี้อันนี้ลองดูมันออกเป็นหมักๆหน่อยนะ ตัวเนี้ย
อยากหา อะไรนะฮะ
ขอบคุณครับ
เฮาเบนที่เป็นกลิ่นเฮเซลนัทอะไรอย่างเงี้ยมาลองกินที่บ้าน
อ๋อ เซล มันก็ออกจะต้องคั่วกลางเนาะ
ใช่ครับแต่ว่ามันจะมันจะออกเป็น
คั่วกลาง
house blend กลิ่นไม่ค่อยเหมือนใครหน่อย
ไม่เหมือนใคร
ครับ
ตอนนี้ที่มีตัวนี้มาเพิ่มครับก่อนเรากินคอสตาริกาใช่ไหม
ครับ
ครับ แล้วอันนี้เป็นกาแฟหมัก แล้วก็ อันนี้มันเป็น เอธิโอเปีย
โอเคอ๋อ
อ่า ตัวนี้มันเป็นดอกไม้แล้วก็ honey berry ยังยังไม่ออก พวกนั้นจริงๆแล้ว น่าจะเป็นเมล็ดของเยอรมันที่พี่ได้มาคราวก่อน
อืม
อ่ามันจะหมดไปละเพราะว่าหิ้วมาไอตัวที่ว่าเนี่ย
อืม ครับอืม
<laughs>
โอ้เมื่อก่อนบ้านผมอยู่ทางเหนือ
เหรอ
ผมยังคิดจะปลูกกาแฟเองเลยครับ <laughs> แต่เอาไปมา
<laughs>
ยุ่งยาก
มันมันละเอียดเหมือนกันนะ
ครับ เพราะแถวบ้านลุง เขาปลูกกันนะครับ
<laughs> อ๋ออ๋อ
แต่ว่าโซนไหนโซนนั้นโซนโซนโซน แม่กำปองอะครับ
ครับ
สมัยเมื่อก่อนคือ เขาเรียกว่าป่าเมี่ยงคือจะเป็นพวกไร่กาแฟกาแฟ
ใช่
เดี๋ยวนี้ก็มีแต่ร้าน
เดี๋ยวนี้ทันสมัย
<laughs> ทันสมัยแทบจะไม่มีใครปลูกแล้วครับ
<laughs> ขอบคุณครับ ครับ